Wellness เนี่ยเป็นเรื่องที่น่าสนใจ WHB เนี่ยเป็น shortcut ที่ทำให้เราได้เข้ามาอยู่ใน community นี้ได้เรียนรู้เรื่องนี้ครับ หมอตั้มนะครับ นายแพทย์คณพลภูมิรัตนประพิณผู้ก่อตั้งนะครับ บริษัท Health at Home นะครับผม ผมคิดว่าเรื่องของ Wellness เนี่ยเป็นเรื่องที่น่าสนใจเนอะแล้วก็จริงๆ เราเองเป็นหมอเนี่ยเรียนเรื่อง medical ต่างๆ หรือว่าเรื่อง Wellness ก็ยังเป็นศาสตร์ที่เรายังไม่ได้แบบเจนจัดมากนะครับ ก็เลยอยากจะมาเรียนรู้ แล้วก็ได้มาเจอเพื่อนๆ พี่ๆ ด้วยที่เขาอยู่ในแวดวงของ Wellness มาเรียนรู้ซึ่งกันและกันครับว่าเพื่อนๆ ในรุ่นเราเอง เราก็รู้จักกันเป็นอย่างดีในกลุ่มเรานะครับ แล้วก็พี่ๆ น้องๆ ก็เป็น community ที่แข็งแรงครับผม วิทยากรเนี่ยก็จัดมาครบทุกๆ อย่างเลยที่เกี่ยวกับ Wellness ให้เราได้เข้าใจภาพรวมของ Wellness จริงๆ ท่านที่สนใจเรื่องเกี่ยวกับ Wellness เนาะแล้วเราอยากจะเข้าใจมันมากขึ้นได้เห็นภาพรวม แล้วก็ได้เห็นว่าการทำ Wellness ในเมืองไทยมันมี landscape ยังไงบ้างผมว่าที่ WHB เนี่ยก็เป็นที่ที่จะมาทำให้เราได้เข้าใจมันได้เร็วขึ้นเป็น shortcut ที่ทำให้เราได้เข้ามาอยู่ใน community นี้ได้เรียนรู้เรื่องนี้ครับ